นี้นะครับก็ในอนาคตครับถนนสีลมจะเป็นถนนที่เล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับอย่างสุภาพแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังแน่นอนนะครับเราหวังมาทำบุญกันในตอนเช้านะครับเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะครับในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับและหลังจากให้ประจำจุดนะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับทุกท่านได้เตรียมไว้ว่าจะทำบุญตักบาตรตรงไหนโต๊ะของหน่วย
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี
ทีนะครับรดน้ำขอพรผู้สูงอายุด้วยโดยท่านประธานในพิธีคือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับและขอกราบเรียนเชิญคณะผู้บริหารก็ดูแลในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับของนะครับกรุงเทพมหานครอยู่ด้วยนะครับรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการ